แม่ รอบนี้ไม่ต้องเป็นพ่อสายบัวรอเกอร์แล้ว แค่เพียงเอ่ยปากละเมอละเมอ เธอก็เอามาให้ <laughs> ได้กินสักที แกงส้มรากบัว หรือว่าแกงส้มสายบัว <laughs> อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมอีกแล้วครับท่าน แหมวันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทีมงานช่างวนบุปผาชาตินะฮะแม่เอาสายบัว เอารากบัว รากบัว นี่รากบัวเอามาให้ ท่านประธานก็จัดการเลย วันนี้จะแกงส้ม แต่วิธีการแกงเนี่ยนะครับ รากบัวเนี่ยเขาก็จะต้องมาทำการหักหรือว่าตัดกันซะก่อนนี่ อันเนี้ยมันแก่ใช่ไหม เราก็ต้องพยายามเด็ดเด็ดเด็ดตรงไหนที่มันหักปุ๊บ แสดงว่าตรงนั้นมันอ่อนก็เอาตรงนั้น เราก็มาหั่นเอาประมาณสักเท่าๆกับถั่วฝักยาว เวลาเราจะผัดหรือว่าจะแกงถั่วฝักยาวก็ประมาณเดียวกัน แต่วันนี้เป็นสายบัว เป็นสายบัวหลวง ไม่ใช่บัว อ่า ไม่ใช่บัวฉัตรนะ นี่มันจะอ่อนที่สุดเลยนะ รากๆมันเนี่ยชอบมาก อยากกินมานานแล้ว วันนี้ได้เยอะมาก เขาให้มาเยอะมากเลยนะ อุตส่าห์เอามาฝากเอามาให้ พอมาถึงช่วงขั้นตอนในการที่เราจะล้างเนี่ย เราต้องใช้ตะเกียบเนี่ย เอามา กวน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 เพื่ออะไร เพื่อที่จะเอาใยมันออก ถ้าเกิดว่าใยมันเยอะ มันแก่เนี่ย ใยมันจะเยอะ แต่เนี่ยมันอ่อนมาก ใยมันเหลือน้อย วิธีการเอาใยออกก็คือเนี่ยใช้ตะเกียบเนี่ยคนคนคนไม่งั้นน่ะถ้าเยอะนะ มันจะติดตะเกียบมาเยอะเลย นี่คือวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาตำพริกแกงที่มันเป็นพริกแกงส้มก็จะต้องมีกระชาย มีหัวหอม มีกะปิตามตามสูตรของพริกแกงส้ม แล้วก็ตามด้วยกะปิที่หอม สำคัญเลยก็จะต้องมีมะขามนะครับ ส้มมะขามเปียกแน่ วันนี้เราแกงส้มเนี่ยนะครับ ต้องการอยากจะไป ไปหาไอ้ปลาทูสดนะมันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหาไม่ได้ จะเอาจะเอาสัก สามสี่ ตัวก็เลยได้ปลามานี่แหละ ปลาซาดีนเนี่ยมันอยู่ในกระป๋อง เขาเรียกว่าปลากระป๋อง เอามาสักสองกระป๋อง เสร็จแล้วเราก็ขอสักตัวครึ่งตัวแหละ เอามาใส่ โขลกกับพริกแกง หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่กระบวนการการแกงส้ม การแกงส้มนี่มันเป็นเมนูที่พ่อนี่สอนมาตั้งแต่เด็กเลยนะว่ามันเป็นเมนูปราบเซียน ไม่ง่ายเลยนะแม่ครัวนี่คนไหนถ้าเขาแกงรสชาติยังคงเดิมเนี่ย แกงกี่ครั้งกี่ครั้งกินกี่ครั้ง มันก็รสชาติเดิมก็ถือว่าสุดยอดเลย แต่ถ้าใครแล้วไม่มั่นใจนี่แล้วแกงนี่นี่ บางทีก็ไปไหนก็ไม่รู้รสชาติ บางทีก็ไม่ไปไหนเหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่ไปไหนนี่พ่อเขาบอกว่ามันตึก ตึก <laughs> ขำมากพ่อเขาบอกว่ามันตึก ตึก ตึกคือมัน จะจะปรุงเท่าไหร่ชิมเท่าไหร่มันก็ไม่ไปไหนอ่ะมันตึกอยู่งั้นมันตันมันแน่นมันปึ๊กมันพูดไม่ออก <laughs> มันเป็นเมนูปราบเซียนนะสำคัญที่สุดเลยแกงส้มเนี่ย มันต้องสามรส ที่มันจะต้องสมดุลกันก็คือเปรี้ยวเค็มหวานต้องพอดีพอดีกันถึงจะอร่อย วันนี้แกงส้มรากบัวก็ใส่ผักบุ้งเข้าไปด้วยเพราะว่าทีมงานช่างวนบุปผาชาติเอามาให้ทั้งผักบุ้งรวมกันเลยก็เลยแกงรวมเลยนี่ส้มมะขามใส่เข้าไปก็อย่าเพิ่งไปใส่หมด เพราะว่าก็ต้องเผื่อหน่อย เติมทุกอย่างเนี่ยเติมเผื่อชิมด้วย คิดกะประมาณน้ำหนักของตัวเองคิดว่าหนึ่งพอดีสองก็ไม่ก็อ่อนมาหน่อยอย่าให้มันนำเกินไป แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาชิมทีหลังอีกนี่อีกทีหนึ่ง แกงส้มมันต้องอย่างเงี้ยอย่าไปเติมบ่อยถ้าเติมเกินสามครั้งเมื่อไหร่นะอันนั้นนะ งานเข้าเลยนะ มันไปไหนก็ไม่รู้หรือมันก็ไม่ไปไหนอะอยู่ประมาณว่าตึก ตึก ตึกตึก <laughs> ขำพ่อพ่อเขาบอกว่ามันตึกตึกนี่แหละขำมากตอนที่พ่อเล่าให้ฟัง นะพ่อก็จะสอนเลยเรื่องแกงส้มเนี่ยแต่ว่าได้สูตรเนี่ยได้สูตรจากแม่ แม่แกงส้มนี่ต้องยอมรับว่าคนสมัยเก่าเขาแกงส้มนี่ฝีมือดีมากอร่อยมาก อ่าวันนี้เครื่องพริกแกงไม่ต้องห่วงท่านประธานตำแบบเข้มข้นเลยอืม อ่านี่ก็เอามาชิมเดี๋ยวเราก็ลองมาชิมดู คิดว่ารอบนี้ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละรสชาติเนี่ย เออ หนู อืม เข้าท่าแล้วล่ะ แต่ว่า ไอ้ น้ำส้มมะขามเปียกที่มันยังค้างอยู่อีกนิดนึงเนี่ยที่เราขยัดไว้อีกนิดนึงเนี่ย สามารถเทลงไปได้เลยมันไม่เปรี้ยวหรอกเพราะว่า รสชาติที่เรากะประมาณดูแล้วเนี่ยสามารถเติมไปได้เลยน้ำตุงน้ำตาลอีกหน่อยนึง เนี่ยแค่นี้ก็น่าจะพอดีละ น้ำตาลเอ่อน้ำปลาเพิ่มอีกสักหน่อยก็ได้ มันก็น่าจะลงตัวแล้วล่ะ รอบนี้น่าจะโอเคแน่แค่นี้อย่าให้มันเกินสามครั้งก็แล้วกันในการชิม รสชาติให้มันลงตัวอยู่ที่ไม่เกินสามครั้ง อย่างดีๆเนี่ยก็สองครั้งเนี่ยโอเคอยู่ตัว แต่ถ้าถ้าครั้งที่สามก็ได้แต่อย่าเกินสามครั้งถ้าเกินสามครั้งเมื่อไหร่แล้ว มันรู้สึกลังเลละเอ๊ะมันยังขาดอะไรอีกนะเอ๊ะเอาเติมไอ้นี่นิดเติมไอ้นั่นหน่อยละเรียบร้อย <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่รู้จะไปไปทางไหนแล้ว <laughs> อ่ะอีกสักนิดนึงอ่ากดปิดฝาอีกสักนิดก็น่าจะโอเคละครั้งนี้ก็น่าจะอยู่ตัวละ แม่ รอบนี้ ไม่ต้องเป็นพ่อสายบัวรอเกอร์แล้ว แค่เพียงเอ่ยปากละเมอละเมอเธอก็เอามาให้ <laughs> ได้กินสักทีแกงส้มรากบัวหรือว่าแกงส้มสายบัว <laughs> คำโบราณโบราณเขาเปรียบเปรยไว้นะครับ ตัดบัวแล้วยังเหลือใย จะตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด สิ่งที่ไม่ขาดมันก็คือสายสัมพันธ์นั่นเองนะครับ มันคือแบบเหมือนกับใยบัวสายใยบัวนี่แหละ วันนี้ไม่ต้องเป็นพ่อสายบัวรอเกอร์แล้ว ได้กินแล้วนะครับ ต้องขอบคุณทีมงานช่างวนบุปผาชาติเลยนะครับ ก็เป็นตระกูลที่เป็นเจ้าของโครงการหลาย ๆ โครงการเป็นผู้รับเหมาด้วยนะ ชาวระยองเขารู้จักกันเป็นที่นับหน้าถือตาของชาวระยอง อุตส่าห์มีน้ำจิตน้ำใจไปเก็บรากบัวมาให้ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ นี่อาหารพื้นบ้านก็ต้องกินกับพื้นบ้านอย่างนี้แหละ มาแมมแมม